สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกั๊ก KP เช่นเคยนะครับ ตอนนี้หลายคนเขาก็มีปัญหากันเรื่องยางหมดสภาพตัวบ่งชี้ที่เราหากันได้ก็คือ1จะเป็นสะพานยางหรือว่า NSD นะครับบอกการหมดสภาพของยาง 2 ก็คือเนื้อยางนะครับมีความแข็งกระด้างแล้วนะครับก็คือใช้งานไม่ได้ ผมจะใช้เครื่องมือเบื้องต้นในการบ่งบอกได้ว่ามันประมาณไหนแทนความรู้สึกที่เราเอาไปจิกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เบื้องต้นผมจะใช้เวอร์เนียร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ จริงๆมันต้องใช้ตัววัดดอกยางนะครับ เป็นตัวเล็กๆประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น durometer ใช้วัดความแข็งดอกยางโดยการเอาเข็มทิ่มมันลงไปนะครับ บอกค่าหน่วยเป็น HA ความแข็งอยู่ที่0ถึง100 เข็มมันจะเข้าไป 100% เลย จะเป็นค่า 100 นะครับ มีบวกลบยางไรเดนตัวนี้นะครับ ปี 2018 ผลิตสัปดาห์ที่ 29 มันมีจุดบ่งบอกการหมดของดอกยางนะครับ ตัวนี้ดอกยางเหลือเยอะมาก ตอนนี้ดอกยางเหลืออยู่ที่ 4.5 มิลลิเมตร ตรงนี้จริงๆ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้หรอก เราดูด้วยสายตาเลย เมื่อไหร่ที่มันลงไปเสมอตัวสะพานยางเนี่ย ก็เปลี่ยนยางได้ละ แต่คนส่วนใหญ่แม่งมีปัญหาเรื่องตังค์ เฮ้ย ตรงสะพานยางปุ๊บมันยังเหลืออยู่หน่อยกว่าจะถึงไอเนื้อตรงนี้ กูเอาซะหน่อย เอาให้มันถึงแม่งร่องนี้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ก็ใช้ได้ไหม ผมบอกเลยใช้ได้ <laughs> มันไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ แต่คุณต้องรู้แล้วว่าบุคลิกของมันหายไปหมดแล้วนะครับ คุณต้องระวังขับให้ช้าลง แต่ว่าส่วนใหญ่แม่งก็ไม่ช้าหรอก บางทีลืม เฮ้ย มีคนข้างๆ ปิ้นปิ้นไอ้ท้าแข่งปะวะเหยียบซะหน่อย อ่ะเรียบร้อยนะครับ กลับบ้านเก่ากันไปตามระเบียบ เมื่อไหร่ที่ดอกมันลงไปถึงตรงเนี้ย ประสิทธิภาพการรีดน้ำมันก็จะลดลงไปเยอะมาก ทีนี้มาดู Bridgestone Dueler Unflat ตัวนี้ยางติดเบนซ์ออกมา สัปดาห์ที่ 23 ปี 2019 สะพานยางของเขาก็เหลืออยู่ เราเห็นด้วยสายตา จริงๆอ่ะการวัดตัวสะพานยางหรือ NSD เนี่ยเราต้องวัดทุกจุดนะ เฉลี่ย เพราะว่ายางมันจะกินนอกกินในไม่เท่ากัน บางคัน camber ลบบวกไม่เหมือนกัน ตัวนี้ดอกเหลือ 3.18 ด้านนอก ส่วนด้านในนะครับ อยู่ที่ 3.09 ก็ใกล้เคียงถือว่ากินเท่ากัน โอเค ดอกยางเนี่ยยังเหลือ แต่ทำไมถึงเปลี่ยน เนื้อยางเนี่ยมันเริ่มเปื่อยเห็นไหมเริ่มหลุดเป็นชิ้นๆแล้ว เพราะว่าด้วยที่ยางอาจจะร้อนแล้ว overheat จอดตากแดดก็ขับรถใช้งานความร้อนสูง ต่อมาเป็น Toyo Proxes ที่หอนอย่างกับหมานะครับสะพานยางก็จะทำสลับกัน เดี๋ยวผมจะใช้จุดนี้แล้วกัน ตัวนี้เหลืออยู่ที่ 2.36 มิลลิเมตร ด้านนี้เหลือ 1.47 แสดงว่าอาจจะเป็นรถเก๋งปีกนกนะครับ อาจจะโหลดต่ำมาหรือ camber ลบต่อมานะครับ เป็น Kumho ก็จะเห็นได้ว่า แดกจนเกลี้ยงนะครับ เนี่ยเห็นเลยว่าลายยางมันหายไปหมดเลยเห็นไหมร่องรีดน้ำร่องอะไรที่ผมบอกไงว่าเราจะใช้จนถึงหมดสะพานยางได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ตอนเนี้ยผมใช้มาแค่เนี้ยร่องรีดน้ำมันตื้นแล้วอะคือสะบัดแล้วอะรถสะบัดแล้วใส่สตาร์ทโหลดนะครับแล้ว camber ติดลบก็จะเป็นสภาพอย่างด้านในดอกยางมุมนอก ด้านเนี้ยเหลือ 2 มิลด้านในก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสมอไปแล้วก็คือถือว่าหมดนะครับเนี่ยมันจริงๆมันเริ่มเสมอตั้งแต่ตรงนี้แหละแต่ตรงนี้คือมันกินไปแล้วนะจนร่องเนี่ยหายหมดแล้วตรงเนี้ยไม่รีดน้ำละฝนตกเมื่อไหร่มีปัญหาทันที ส่วนอายุของยางที่ชอบเถียงกันก็คือ ยางมีอายุ1ปี2ปี3ปีคือบ่งบอกไม่ได้ว่ายางจริงๆอายุเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ที่การดูแลของเพื่อนๆนะครับใครที่จอดรถตากแดดตากฝนบ่อยๆนะครับร้อนเย็นร้อนเย็นบ่อยๆเนื้อยางก็จะตายเร็วแล้วก็อยู่ที่ส่วนผสม compound หน้ายางตรงนี้ว่ามันดีหรือเปล่าถ้าเขาทำมาพอประมาณใช้ได้แค่ปีหรือ2ปีมันก็จะแข็งเหมือนตัวนี้บางคนบอกว่าเอ้ยยางถูกใช้ดีมันอาจจะวิ่งดีแค่ 4 5 6 เดือนแรกนะครับต่อไปอาจจะห่วยก็ได้เวลาโดนแดดโดนแข็งอย่างกับหินบะซ้อเลยสัตว์
แข็งอย่างกะหินบะซ้อ
ไรเดนอยู่ที่ 80 HA อีกสักจุดหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ที่ 80 เหมือนกันนะครับต่อไปเป็น Bridgestone เดี๋ยวผมจะทำตารางเปรียบเทียบให้ อยู่ที่ 74 ตรงกลางอยู่ที่ประมาณ 75 ต่อมา Toyo Proxes ค่าความแข็ง 80 เรามาจุดกลางกันเลย จุดกลางตรงนี้นะครับได้ 80 เหมือนกัน ด้านนอกอยู่ที่ 79.5 ต่อมา Kumho เรียกได้ว่าด้านในโล้นนะครับด้านนอกเหลือเต็ม 75 ตรงกลางอยู่ที่ 77 ผมจะทดลองชั่งน้ำหนักยางนะครับแต่ละเส้น ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่ายางใหม่ค่าการเบรกความนุ่มความนิ่มของดอกยางนะครับเป็นยังไงแล้วใช้งานไปสัก 10,000 โลหรือ 20,000 โลแล้วเดี๋ยวผมจะเรียกกลับมาเพื่อทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ดูว่ามันใช้งาน drop ลงขนาดไหนนะครับขอฝากเพจ KP การยาง ไว้ด้วยนะครับให้ผมทดลองอันไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้โพสต์ดูนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ